นี่นะคะเขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลย ทุกคนดู อ่ะมันก็จะมี user manual มาให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ควรจะอ่านก่อนใช้อีกทีนึงเนาะ แต่นี้ก็จะมาสรุปเบื้องต้นง่ายๆให้ฟังสิ่งที่เราควรรู้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเขาจะมีสายชาร์จมาให้ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ปกติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เสียบเข้ากับตัววิทยุตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ตัวเสาอากาศก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ ค่อนข้างยาวพอสมควร ซึ่งมันก็ช่วยให้เราสามารถรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับตัวฝั่งหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวโซล่าก็คือเราเปิดขึ้นมาตรงนี้ เพื่อเป็นการเหมือนชาร์จแบตนึกออกไหมคะทุกคนแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงใต้นี้ก็จะเป็นไฟอีกนะคะ สามารถเปิดได้ ตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นเนาะว่ามีกระดาษอยู่ ก็คือถ้าเราจะใช้เสียบแบตเตอรี่อะค่ะ หรือว่าเราจะใช้วิทยุเนี่ย ให้เราอะค่ะถอดตรงนี้ออกทำตามตัวโน้ตตรงนี้ได้เลยวิธีการที่จะใช้แบตเตอรี่นะคะอ่ะแล้วก็เรามาดูตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จแบตนะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนาะอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็คือ ดี ซี in เห็นไหมคะก็คืออันเนี้ยเสียบไฟเข้า อันนี้เป็นไฟออกตรงนี้เนาะก็คือสามารถชาร์จชาร์จชาร์จโทรศัพท์หรือว่าต่างๆได้นะคะ ไปนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถชาร์จแบตได้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบไดนาโมเนาะก็คือเป็นการหมุนแบบนี้ นะคะ หรือที่เขาเรียกว่า hand crank หรือว่าปั่นไฟนี่แหละค่ะ ก็คือแบบนี้แหละ อืมนี่เนาะซึ่งอันนี้ก็จะถือได้นะคะ นี่ ซึ่งตรงนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เปิดไฟ แต่ด้วยความที่นี้เราไม่ได้เชื่อมแบตไว้เนาะ มันก็จะยังไม่ได้เห็นตรงนี้ว่ามันเป็นไฟตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นตัว tune tune สำหรับการเลือกคลื่นต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกคลื่นได้เป็น FM AM หรือว่า short wave นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้เนาะ อ่า ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเลื่อนเป็นแบบสำหรับเสียงนะคะ นี่นะคะมันก็จะมี limited warranty กับ product registration ด้วย นี่นะคะ ก็จะเป็นตัว KAITO Electronic Incorporated อยู่ที่ California ยู เอส เอ นะคะ ให้ทุกคนได้ดู manual เบื้องต้น นะคะ